วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมทั้งในส่วนของโรงงานนะคะห้องแลบวิจัย แล้วก็ในส่วนของการผลิตด้วยเป็นรายการผลิตนะคะ Medese เนี่ยได้เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้รับคำเชิญจากทั้งของ Butter Global นะคะ แล้วก็จากบริษัท Nitta นะคะ เข้ามาขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะตึกนี้นะคะจะเป็น Analysis Center นะคะ เป็นตรวจวิเคราะห์นะคะ ผลของคอลลาเจน แล้วก็ตัว POOG นะคะ ว่าได้ค่ามาตรฐานไหม พวกโลหะหนักต่างๆนะคะ ต้องไม่มีการเจือปน ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าพาไปดูข้างในกันนะคะ ความพิเศษเลยของ Nitta Jelatin นะคะ ก็คือมีเครื่อง LC MSMS นะคะ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยนะคะมูลค่า 140 ล้าน คือมันสามารถที่จะตรวจสอบนะคะว่าคอลลาเจนที่เรารับประทานนะคะ มีค่าของ POOG ที่ได้มาตรฐานที่เราต้องการเลย